เหมียวไม้พี่ใหม่ไหม โอ้ย โชว์ไปตั้งเยอะเอาเสื้อมาก่อนก็ได้ไหมเอาเสื้อมาก่อน พี่ขออนุญาตโชว์ใหม่อีกรอบนึง
อุ้ยเลย
กล้องโน้นไม่ได้กด เอ็งเรียงเกงให้พี่ใหม่
โอเค
พี่เอาเสื้อมาโชว์ก่อนอุ้ย อุ้ย บ้านนั้นเขาทำอะไรกันนะมาจ้าเอามาอีกรอบเอาเสื้อก่อนละกัน ทหารป้ายกระทิงชมพูมาใหม่จ้า เสื้อกางเกงรวมแล้วก็เป็นเบอร์1บวกเบอร์2นะคะทุกคน โอ้โหลายทหารลายพรางลายป่าไม้ใดๆก็คือเป็นลายรวมนะคะนี่ขอโชว์แจ็คเก็ตลายพรางตัวนี้หล่อมาก โอ้โห หล่อจัด มีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงรวมชายรวมหญิงนะคะทุกคน ใครจะรับทหารนะคะจัดได้เลยป้ายนี้ผ้าสะอาดนะคะแนะนำเลยใครชอบความสะอาดสะอาดเล่นได้นะคะ เป็นเบอร์1บวกเบอร์2นะพี่มันจะเป็นทหารนะมันจะมีแบบสีเขียวทหารก็มีลายทหารก็มีนะคะลายพรางนะคะ
ตัวนี้ดิ
นี่ ชายหญิงรวมกันคะไซส์คะแบบนะคะ กั๊ก มีกั๊กมาด้วยพี่
โอ้กักตัวนี้เท่
กั๊กหล่อมากนะคะ
ดูดิ
ใครเจอกั๊กก็คัดแยกเอานะพี่ นี่ หล่อๆเลย กั๊ก
สวยเลย
กางเกงมานั่งลงหน่อยเลย
กางเกงขาจ้ำมีไหมครับ
ขาจ้ำมีค่ะ 7,500 ค่ะจ้ำล้วน 7,500 ค่ะ มากางเกงค่ะพี่ ลายพรางลายป่าไม้ก็ต้องลุ้นกันอีกทีนะคะมีให้ลุ้นนะพี่ เป็นกระสอบทหารรวมนะคะ ใครรับจัดไปเลย อุ้ยดู ผ้าค่อนข้างสะอาดเลยนะคะป้ายนี้ ไป 4,900 พอใครจะรับรีบรับเลยมาแค่10 กว่าลูกเท่านั้นนะคะ10 กว่าลูกเองมาไม่เยอะเลยใครเหมาทักมาได้เลยนะจ๊ะ อุ้ย สวยๆเลยพี่คาโก้ทหาร นี่
ตัวนี้ก็สวย3,200
โอ้นี่ เขียวทหารนะคะ
กระเทียม
แจ็คเก็ตเขียวทหาร มาเลยมาเลยจ้ะ บางกระสอบอาจจะเสื้อเยอะบางกระสอบจะกางเกงเยอะ มันจะคะกันมาเลยนะคะ รวมเสื้อรวมกางเกงคาโก้ก็มี
โอ้
นี่นะคะ รอๆเลย
ก็คือโอ้
คาโก้เนี่ยทรงคาโก้ขายได้ราคานะคะ บางตัวก็ขายได้แพงบางตัวก็ขายได้ไม่แพงแต่ก็คือขายได้อยู่แล้วลายทหารนะ
อืม
โอ้ย เนี่ยพี่มันจะมีเขียวทหารแบบนี้ด้วยนะแจ็คเก็ตเขียวทหารนะคะ 4,900 ใครรับตัวรีวิวเอาเลยได้ทุกตัวไม่ต้องเสียค่าเดินทางนะคะสำหรับกระสอบรีวิว แต่กระสอบใหม่ต้องเสียนะทุกคน ใครรับเอาเลย นี่จ้าโอ้ทรงคาโก้สวยๆค่ะ อุ้ยกางเกงเยอะอยู่พี่ แต่ว่าลูกเนี้ยก็ได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยนะคละๆกันนะคะ เสื้อ ไซส์ก็รวมๆมาให้เลยนะอุ้ยหล่อจัง อุ้ยกั๊กมาอีกตัวหนึ่งชอบกั๊กมากเลย กั๊ก พี่กั๊ก เป็นข้างหลังเป็นตาข่ายอย่างนี้ กั๊กค่ะ ไปรับเอาเลยนะพี่นะ 4,900 45 โลนะ เขียวทหารเขียวทหาร เนี่ยสวยอะ ใครจะเอาอะไรสั่งมาได้นะคะ ส่งวันนี้ได้เลยคุณพี่เดี๋ยวจะไปแพ็คของอยู่วันนี้มาไลฟ์ก่อน รีบมาไลฟ์ให้ก่อนเนี่ยมันเป็นเขียวทหารนะพี่ แจ็คเก็ตเขียว เก็ต ใครรับตัวรีวิวเอาได้เลย สะอาดสะอ้านนะคะ โอ้คาโก้ ไม่ต้องทำอะไรเยอะพี่เกรดนี้ เบอร์นี้งานสะอาดนะคะ ไปรีดก็ได้บางคนก็เอาไปซักนะคะ ไปซักอบให้มันคลายตัวนะ อันนี้ก็สวยแจ็คเก็ต อ้าวนี่ไงหล่อๆเลย แจ็คเก็ตนะคะ หนึ่งกระสอบที่ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงไปเลยนะคะ โอ้นี่ก็สวยค่ะ เสร็จยังน้องเหมียว อ่ะเบน ข้างบน นี่ข้างบนเดี๋ยวน้อง
อืม
โอ้ยนี่ลายนี้ก็สวยค่ะ มันมีทรงผู้ชายทรงผู้หญิงนะทุกคนในหนึ่งกระสอบเสร็จแล้วนะเหมียว น้องยังเรียงผ้าไม่เสร็จเลย มาใครรับนะคะ 4,900 นะ ป้ายนี้เป็นเบอร์1บวกเบอร์2ได้สภาพนะพี่เน้น งานสะอาดด้วยบางคนแบบ อาจจะอยากได้สะอาดสะอาดนะคะ
มีกางเกงกีฬาขาสั้นไหมครับ
มีค่ะ
เท่าไหร่ครับพี่
อันนี้49จ้ะ 4,900 นะโอ้โหดูกางเกง อุ้ยใครรับรีวิวเอาเลยนะพี่ ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงเลยนะคะหนึ่งกระสอบนะอ่ะเอาไอตัวนั้นไอตัว ไอพี่หน่อยดิ มันหล่นเข้าไปในนั่นน่ะ
นี่เหรอ
มันหลุดเข้าไปละเองต้องเอาไม้มันเท่าๆกันกับข้างบน
สั้น
ใครจะรับแคปหน้าจอได้เลยนะคะทหารแฟชั่นป้ายกระทิงชมพู 4,900 เท่านั้นนะคะ